มาเที่ยววันนี้เรามาโรงแรม มารับปูตึงกลับจากสิงคโปร์เนาะก็พามาอบรม เรื่องเกี่ยวกับรถซูกิ คละรุ่นใหม่ๆอันนี้เราก็ใส่เสื้อซูกิอยู่นะครับวันนี้เราก็จะอบรมกันที่โรงแรม เป็นโรงแรม ครับที่เราจะกินข้าววันกันเดี๋ยวเราจะไปดูรถว่ามียี่ห้ออะไรบ้างซูกิมีรุ่นไหนบ้าง อ่ะมูกลับมาจากสิงคโปร์พาชม ครับนี่ครับทุกรุ่นของซูกิ เรามาที่ไหนก็จะไม่ให้เสียประโยชน์กับคนที่ดูนะเราจะมีหลายๆแง่หลายๆด้านกระทั่งกินอาหารเดี๋ยวตอนที่ทานอาหารเดี๋ยวไปดูครับว่าจะมีอะไรทางโรงแรมเลี้ยง
ฟัง
วัดปอนไงแรงดันปอนก็ไม่เกิน
กิโลวัตต์พาม
นะ
วัดเป็นกิโลวัตต์พาม
อ๋อ
อ๋อแกล้งทำให้มันดับ อ่ะดันทั้งกลุ่มนี้ครับปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะตอนนี้เขาสมมุติเหตุการณ์ให้ปั๊มแรงดันตกปกติแล้วเนี่ยถ้าอาจารย์เปิด สวิตช์กุญแจปั๊บ <coughs> ปั๊มมันจะทำงาน3วิเพื่อรักษาแรงดันให้ได้300ถ้ารุ่นนี้300เข็มผมจะคดหน่อยนะมันจะอ่อนไปนิดนึงแต่ถ้ามันต่ำกว่า295เนี่ยถือว่าปั๊มมีปัญหาแล้วปั๊มเสื่อมแล้วปั๊มอุดตันมันจะ เนี่ย เร่งระดับและแรงดันตกเพราะอะไรเขาสมมุติเหตุการณ์ขึ้นไม่ให้ปั๊มมันทำงานนะเราจะวัดแรงดันปั๊มตอนเนี้ยว่าทำไมมันรถถึงสตาร์ทติดยากนะเราใช้วิธีนี่สมมติว่ามันเสียบอยู่นะสมมติอาจารย์นะเราก็เปิดกุญแจ แล้วดูแรงดันมัน เนี่ยมันไม่ถึงแล้วอาจารย์ไม่ถึง300แล้วอยู่ที่290ใช้ไม่ได้แล้วลดแรงดันตกแล้วเห็นไหมครับนะฮะ อย่างเงี้ยกรณีเนี้ยเราต้องลองทำความสะอาดดูที่ปั๊มแล้วทำความสะอาดไส้กรองปั๊มนะทำความสะอาดหน้า contact ของ regulator นะแล้วก็มาวัดใหม่ถ้าวัดได้300ใช้ได้แต่ถ้าวัดไม่ได้โยนทิ้งเดี๋ยวอาจารย์มาสั่งซื้อที่ร้านเต้ครับร้านเท่งเขานะครับ อาจารย์เข้าใจหลักการตรงนี้แล้วนะ ไม่ได้มีอะไรเลยต่อวงจรให้ครบแต่อาจารย์ต้องมีเครื่องมือวัดตรงนี้เปิดกุญแจตำแหน่ง on ปั๊มมันจะทำงาน3วิเพื่อสะสมแรงดันมันแรงดันต้องได้300นะอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้ไม่ได้แล้วอาจารย์ต้องปิดรอสักพักหนึ่ง มันต้องอยู่ที่300ครับ เนี่ยทางเงี้ยได้ เดี๋ยวมันจะค่อยๆซึมค่อยๆซึมก็ไม่ดีเนี่ยแสดงว่ารถคันนี้มีปัญหา แต่ปั๊มไอ้รีเลย์ปั๊มมาซึมแล้วเพราะรถมันจอดทิ้งนานประมาณ 7-8 เดือนแล้วผมก็ไปขุดมันมาตอนรถอาจารย์ เขาเปิดเรือนลิ้นเร่งรุ่นนี้ <coughs> มันมีสกรูจูนมันไม่มีวาล์วควบคุมรอบเดินเบาอาจารย์นะถ้าอาจารย์ตั้งเดินรถเนี่ยเวลาวาล์วมันสึกนะวาล์วมันสึกวาล์วมันยุบนะหรือสิ่งสกปรกต่างๆทำให้รอบมันต่ำได้อาจารย์สามารถจูนปรับแก้ได้เพราะรุ่นนี้มันเป็นกึ่ง manual อยู่รุ่นไหนบ้างที่เป็นอย่างนี้พวกเวฟ110อ่ะ นะเวฟ110ก็ต้องจูนเพราะรอบมันต่ำก็ต้องจูนเอานะ ของผมมีชุตเตอร์มีรุ่นนี้ที่ต้องจูนเพราะไม่มีวาล์วควบคุมรอบเดินเบาอาจารย์ดูนะ รอบ standard ของเขาเนี่ยเขาให้อยู่ประมาณ1,200บวกลบ100นะถ้าขีดหนึ่งขีดละ100อาจารย์อย่างตรงนี้อยู่ใน standard 1,200ปรับให้ต่ำขันเข้ามันจะปิดอากาศรอบก็จะต่ำให้เหลือสัก1,100 1,100แล้วเห็นไหมรอบต่ำแล้วขายออกมา1,200ขายออก1,200อยู่ใน standard เนี่ยอาจารย์ปรับตั้งแค่นี้ขันเข้าอากาศเข้าน้อยรอบก็จะต่ำ นะขายออกรอบขึ้นสูงนะ นี่คือระบบที่จูนเดินเบาได้แต่ไม่ได้จูนได้ทุกรุ่นอย่างเงี้ยจูนไม่ได้อาจารย์ ครับ จูนไม่ได้เพราะเขาตั้งโดยโปรแกรมกล่องแล้วมีวาล์วควบคุมแต่พวกนี้ไม่มีนะพวกไม่มีสวิตช์ช็อตไว้หรือเอาสายไฟต่อซ่อมเสร็จแล้วเปิดกุญแจอาจารย์ดูหน้าไมล์สัญลักษณ์เครื่องยนต์ พอไฟดับปั๊บ ปิดคันเร่งแล้วรอให้มันติดอีกครั้งหนึ่ง 400คือไม่มีปัญหารุ่นนี้ไม่ต้องอ่านไฟกระพริบมันแพงอาจารย์ปล่อยเปิด ติดปุ๊บตั้งโปรแกรมแล้วพออาจารย์จะเปิดอีกทีอาจารย์สังเกตปั๊มมันจะดังนานเกิน4วิไอ้มันจะประมาณ10วิครับมากกว่า 4
ตัวนี้ก็ต้องปิดนี่ตัวนี้เหมือนเดิม
ไม่ต้อง
ไปติดรอดับปิดกระเร่งสุดปึ๊บรอครับ
10 วิ
ปิดปึ๊บ
ปิด
ทำงานแล้วเนี่ย
อ่า
ปิด
โอเค
ตอนนี้มันฉีดทิ้งพี่สตาร์ทเครื่องเลยสตาร์ทเลยครับ
ได้ ปิดสวิตช์ก่อนเลย ปิดสวิตช์ก่อนเลย
ถามว่าทำไมเราต้องสตาร์ทเครื่องทิ้งเพราะว่าถ้าเราไม่ มันจะเป็นปากแบนหาให้เจอพี่
หาเจอ เฮ้ยเห็นนะรูดักหนูไหม
ไอ้รูปลาไหลไม่เท่าไหร่เมื่อคืนเจอไอ้รูข้างบนนี่เลยไอ้เคเนี่ยเลย
หนาวเลย
โอ้โหเลย
ดูเลยเสียงมันจะเบาโบเสียงมันจะเบา
เสียงมันจะเปลี่ยนเลยครับ
เราจะ
เดี๋ยวต่อไปี่เดี๋ยวจะเอาเนี่ย
พ ลองหมุนเข้าดูก่อนต้องการให้เหลือสัก1,000 รอบ หมุนเข้าพี่หมุนขวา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  หมุนขวาคือหมุนเข้านะครับคันเร่งมันจะเบาลง อีก เสียงมันเริ่มเบาลงเห็นไหมครับแล้วก็ ที่เรือนไม่เร่งเอ้ยไม่ใช่เรือนเร่งเข็มวัดรอบมันก็จะลงนะครับ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ 1,100 ปรับขึ้นให้ได้ 1,200 1,200ยาก
เอาขึ้นแล้วนะ
ขึ้นแล้วนะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เนี่ยเท่านี้เองครับ ยากไหม ไอ้หมุนเนี่ยไม่ยากหรอกแต่มันเสียเวลาตอนก้มเนี่ย ได้แล้วนะเอาพี่ผู้หญิงลองดูครับมาไหนมาแล้วนะ ถอดแน่นอนเท่านี้เองยากไหม ไม่ยากแต่ถ้าที่ร้านแล้วไม่มีโดนช็อตทำไง สายไฟเส้นเดียวต่อคอมเลยโอเคพอพี่ผู้หญิงมาลองมาก อ้าวดับสิพ่อดับให้น้องด้วยนั่นไงแกล้งน้องอีกแล้ว
แจ็คตัวนี้มันก็แปลงได้มันมีตัวแจ็คเสียบแจ็ค
ได้ครับแปลงได้ครับพี่
แปลงได้มันตัวนี้มัน
ตัวนี้อันนี้ไม่ได้ช็อตกดช็อตก่อนกดช็อตก่อนพี่
เป็นความรู้สึกยังไงบ้างครับเนี่ย
รอเลยครับรอไฟติดรอใจเย็นรอไฟติด
ฮะ นี่
พอดับปุ๊บบิดคันเร่งก่อน
บิดนี่บิดนี่บิดก่อน
บิดคันเร่ง
บิดให้จนกว่าไฟมันติดอ่ะไฟมันยังไม่ติด
ที่ทำเริ่มใหม่ครับปิดสวิตช์กุญแจก่อน
ปิดสวิตช์กุญแจเลย
เริ่มใหม่ครับ เปิดสวิตช์กุญแจ
อย่าเพิ่งบิดนะเดี๋ยวรอให้ไฟนี้ดับก่อนไฟดับบิดสุดเลยบิดเลย
รอไฟดับครับ บิดให้สุดแล้วรอไฟติด
เดี๋ยวรอไฟติดค่อยปล่อย
นะยางพี่รอไฟติดก่อน
เดี๋ยว
บิดเอาเริ่มใหม่
เดี๋ยวรอให้ไฟมันนี้ก่อนแล้วพี่ก็บิด บิด
บิดจะปล่อย
เดี๋ยวรอให้ไฟนี้ติดก่อนนะพอติดปุ๊บแล้วค่อยปล่อย
เดี๋ยว
ปล่อย
ปล่อยพี่สังเกตปั๊มติ๊กจะทำงาน ลองฟังเสียงดูแต่เป็นเสียงดังหลังจากนั้นสตาร์ทเครื่องครับบีบคลัตช์สตาร์ทเครื่อง
สตาร์ทเลย ครับ
เท่านี้เองครับถามว่าวิธีอย่างนี้ทำเพื่ออะไร เวลาพี่เปลี่ยนเซ็นเซอร์ของเครื่องยนต์กล่องมันจะจำนะฮะมันก็เหมือนคนอ่ะเฮ้ยกูไม่สบายดังนั้นกูผ่าตัดไปแล้วเราลอง reset ตัวเราเองใช่ล้างสมองมันเนี่ยครับวิธีการล้างสมอง เท่านั้นเองครับ โอเคดับเครื่องขอบคุณมาก
เป็นไงครับรู้สึกยังไงบ้างครับ ทำได้เดี๋ยว